เห็นดากบ่าวไทโซ่แล้วกินไม่ลง
สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนี้ไอเดีย ช่างนี้ไอเดีย ชาแนล นะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนี้นะคะ พี่น้องหลงนะพี่น้องเอ้ย เว้าไปเว้ามาก็หลงนะคะ
เอง
โอ้ พี่ไดโซ แรงหมูอีกแล้วนะ
ใจ
ระวังนะคะ
ปัดเก็บได้
พี่ไดโซทำอะไรหรอ
เดี๋ยวเก็บทิ้งก่อนงานเก็บงาน
ฮะ เก็บงานเหรอคะ
จ้าจ้าจ้า
อารีบๆเก็บนะคะเดี๋ยวหนูไปกินข้าวไม่รอนะ
เออ
เลยเลยใช่ไหมเก็บคนเดียวไปเลยใช่ไหม
เพราะพี่ก็จะได้อยู่คนเดียวนะคะ
โอ้
ยิ่งกลัวเสียตัววันวาเลนไทน์อยู่
เอาอย่า
คนกินไม่ได้วันนี้อันตราย
เสียให้ใครเด้อคุณพี่
อ้าวใครรู้เนาะ
โอ้ อย่านะอย่านะ
อย่าหยอกอย่านะกับเรื่องความรักนะ
อย่านะอย่าให้ผมต้องพูดนะ
รักแล้วรักเลยนะ
ไปทิ้งกับมันโยกไป
โยกเหรอ
ทิ้งกับมัน มันร่วงเบ็ดหมดเมื่อวาน แรงไม่ถึง
แรงไม่ถึงก็เลยลงมาเลย
เออ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง
จ้ะ
เพื่อความแข็งแรงสวยงาม
การดู
รอดู กินข้าวอีกโมงเลย
ตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกา
ยี่สิบสองนาที
มวยเลย
พี่เอกถึงกับออกปากว่าปีนไม่ไหวแล้วพี่น้องนะ
ขึ้นลงขึ้นลงหลายเที่ยวรู้สึกว่า
สงสัยน้ำหนักจะเกินหรืออย่างไร
เกินแล้ว ฮะ อ๋อ ขึ้นลงขึ้นลงก็เอาเรื่องนะพี่น้องนะ
ส่งไป แล้วเข้าปีนี้นะ อืมแล้วดีเลย
ยิ่งคือหลังยัง
แล้ว
มันเป็นอะไรเหรอห้องก่อน
ยังยัง
มันหลวมบอก
ได้เลย
ได้เลยลื่นปื๊ดทีนี้
ดีเลย ได้ได้ อะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่
อ่ะก็
อะไร
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นราวเป็นคราวสำหรับวันนี้นะพี่ นะครับ
อันนี้เราไม่ได้เอาไม่ได้มาอันนี้
มีการทำติดประตูหน้าต่างเรียบร้อยนะครับผู้ชม
เออ รออาจารย์รอไม่เอาไม่ได้มาไม่เช้ามายืน
นี่ ประตูหน้าต่างติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ลืมว่ามาแล้วใช่ไหมก็
พี่เขากำลังเขียนนะคะ
ไม่น่าเลยสวยงามนะ
เขียนงานนะ
ไม่น่าลืม
ประตูก็ใหญ่ดีนะหน้าต่างก็สองบานนะพี่น้อง
ทางมาต่อยเขากำลังเชื่อมเหล็กนะคะ
ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ทำเป็น วงกบนะคะหน้าต่างเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มันโก่งลงมาทับ
ตรงตรง
บ้านหน้าต่างนะคะเหมือนบ้านเอ็นในมันก็จะฝืดเครื่องนะ ก็จะรูดไม่ไปนะพี่น้องเลื่อนไม่ไปเนาะ บ้านเอ็นไนจะเปิดหน้าต่างไม่ได้นะถ้าใครมาเรียกทางหน้าต่างนะคะขอความกรุณาเนาะ
จริงๆถ้าช่าง
อย่ามาทางหน้าต่างนะ
ถ้าช่างมืออาชีพมันต้อง ต้องข้างบน
แบบนี้
ต้องติดคานนะ
งานปูนยิ่งต้องใช้
ทำคานด้วย
อืม
ใช่งานปูนยิ่งต้องมีคาน ถ้าเกิดไม่ทำมันก็จะเอ็น มันหนักปูนเลย
เนียน ปูนบ่แม่นหน่อยกิโลเนาะ ไหนจะหิน ปูนไหนจะฉาบเข้าไปแล้วยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ
คนผ่านไปผ่านมาก็รถตามนะ
หน้าต่างของเราก็จะสองบานนะมีบานข้างหน้านะอันนี้บานด้านข้างนะตรงกับประตูทางออกนะออกจากประตูนะคะ ก็ไปเข้าห้องน้ำเลยนะหรือว่า
ไปทางนั้นเนาะ
ไปทำกับข้าวนึ่งข้าวหุงหาอาหารเลยเนาะ ก็จะสะดวกสบายนะคะสำหรับ ผู้สูงอายุนะทำบ้านแบบนี้ ใครสนใจติดต่อทีมสีสหายได้นะพี่น้องราคากันเองกันเองนะ
ทำให้ฟรี
โอ้สวย ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ทำให้ฟรี
สวยมากเลยเนาะ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
อะไรจะเวอร์วังขนาดนี้
ครับ ครับ จบ ยืดแป๊บนึง อ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงาม อารามแท้
โอ้ยตรงนี้ก็ต้องใส่ ข้างล่าง
เฮ้ยใส่ขั้นไปอีกหน่อย
ถ้าไม่ใส่ขั้นนะ
ใกล้เที่ยงนะคะ อากาศก็เริ่มร้อนจัดแล้วนะ แดดมาอย่างแรงนะ
แม่น งั้นมันก็จะเบาสองขา ตัวนึงต้อง ต้องขันเลยเนาะ เพราะว่าเขาสิยิ่ง ยิ่งบ่ได้เด้
ขออนุญาตลงคลิปสวัสดีค่ะ
แม่น เพราะว่าสี